ครับทุกคน จะให้ดูหลานน้อย หลานแฝดนะครับ ดูดิครับ มันกำลังกินปลาเส้นอยู่ โอ้กินอร่อยเลย พวกหมาน้อย ดูกี่ครับ แงบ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 อยู่แต่ละตัวเนี่ย โอ้อร่อยกันมาก น้องเพชรน้องพลอยนะครับ หลานแฝด กินกันใหญ่ๆอร่อยเลย แงบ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  ชอบครับชอบกินเนี่ยท่าทาง ฟันเขากำลังขึ้นด้วยเขาก็เลยชอบแนวแท้แบบนี้ เห็นไหมครับทุกคน หลานน้อยน้องเพชรน้องพลอย ลูกแฝดครับลูกแฝดของน้องถุงเงิน กับพี่มีตองหัวด้าน เห็นไหมครับทุกคน ไอตัวไหนว่าอยู่ข้างใน ฮะเอาหมดยัง หมดยังเอา โอ้ดูสิครับ ตาเอาให้เอาใหญ่เลย ชอบมากชอบมาก นะฮะ ยิ้มย่างยิ้มย่างตีรตาชงนมให้กินหิวแล้วสิ ลูกหมา หมาน้อย